วันนี้เป็นวันที่พลังงานของคุณกำลังสว่างขึ้นกว่าทุกวัน ทุกอย่างที่คุณทำจะไหลลื่น คนดีๆจะเข้ามา คำพูดดีๆจะส่งถึงคุณ และโอกาสที่คุณรออยู่กำลังขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งเจตนากับเช้านี้ว่า วันนี้ฉันจะได้รับสิ่งดีที่สุด พลังงานอ่อนโยนจากจักรวาลกำลังโอบล้อมคุณตลอดทั้งวันค่ะ